ราขาวในดินเกิดจากอะไร
แย่แล้วครับเพื่อนๆ ดูสิครับ ต้นผักเคลผม ดินมันเป็นเชื้อรานะครับ ไม่รู้ว่าราดีหรือราแบบราไม่ดีนะครับ โหขึ้นเต็มเลยนะครับ ใครมีวิธีแก้นะครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับ เป็นอยู่ สามกระถางครับ ตัวนี้ก็เป็นนะครับ เอ่อ ตัวนี้ผม เอาออกแล้วนะครับ ผมตักออก ผมไม่มีไอ ตัวที่กำจัดเชื้อรา ผลิตภัณฑ์ที่กำจัดเชื้อรานะครับ ตัวนี้ผมก็ว่าจะตักออกไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ดูครับ เป็นเชื้อราแบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาตักออกนะครับ นี่ มือใหม่หัดปลูกนะครับ ไม่รู้เลย ว่าราขาวมันมาจากไหน น่าจะชื้นหรือเปล่าครับ เพราะว่า ผักของผมนี่ไม่ไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่นะครับ โดนในช่วงเช้าๆ แปดเก้าโมงนี่ก็เริ่มไม่มีแสงแดด พอเรารดน้ำไปน่าจะเป็นมีความชื้น ก็เลยเป็นเชื้อรา <laughs> น่าเสียดายมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า โอเคครับ น่าจะหมด จะทำอย่างนี้นะครับ ไม่มีวิธีกำจัด ตัวนี้ด้วยครับ โอ้โห เป็นก้อนเลยครับ มันมีอยู่ใต้โคนนะครับ ผมกลัวมันจะเน่า ผมตักออกไปทีนึงแล้วครับ แต่มันก็ยังมีอยู่ น่าจะมีเชื้อเดิม วันนี้ผมว่าจะเอาไปตากแดดที่หน้า ห้องนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายๆแดดจะไปทางหน้าห้อง ช่วงเช้าแดดจะอยู่หลังห้อง ถ้าตายมานี่เสียดายมากเลยนะครับ สาดูแลมาเป็นเดือนเดือน โอเคครับ น่าจะหมดแล้วครับ ใครมีข้อแนะนำดีๆ ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ พื้นที่ของผมก็เป็น อุ๊ย ห้องเช่านะครับ ห้องเช่าแบบนี้ครับ ตัวนี้ ปลูกได้แค่ริมระเบียงครับ ก็กำลังสวยเลยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ใครมีข้อเสนอแนะดีๆ ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ